สวัสดีค่ะ คุณครูและนักเรียนที่รักทุกคน ปีนี้ทางโรงเรียนได้กำหนดวันไหว้ครูและพิธีไหว้ครูแตกต่างจากปีก่อนๆ นักเรียนคงรู้สาเหตุแล้วนะคะ ครูอยากจะบอกนักเรียนว่ากว่านักเรียนจะมาถึงจุดนี้นั้น นักเรียนต้องผ่านครูหลายคน ครูคนแรกของนักเรียนก็คือคุณพ่อคุณแม่ หรือรวมทั้งญาติพี่น้องหรือคนดูแลนักเรียน ที่จะแนะนำชี้บอกสอนว่านักเรียนควรจะทำตัวอย่างไร จะเอ่ยอย่างไร จะพูดอย่างไร แต่ครูที่นักเรียนจะต้องพบและผ่านมาหลายท่านก็คือ ครูในโรงเรียนค่ะนักเรียน ครูในโรงเรียนนั้นมีความรู้มีประสบการณ์ที่จะบอกสอนนักเรียนด้วยความรักด้วยความเข้าใจ วันนี้ครูอยากจะบอกนักเรียนว่า อยากให้นักเรียนได้นึกถึงครูคนแรกของนักเรียน และครูคนต่อๆไปของนักเรียนจนถึงครูปัจจุบันที่กำลังสอนนักเรียนอยู่ ในวันไหว้ครูนะคะ มีการกำหนดสัญลักษณ์ที่ใช้ประกอบตัวตนของการเรียนรู้ ซึ่งเป็นบอกลักษณะที่ดีของการเรียนรู้นั้น 4 ประการด้วยกัน แล้วแต่นะคะ บางแห่งก็บอกว่า 5 อย่าง บางแห่งก็บอกว่า 4 อย่าง แต่วันนี้ครูขอเสนอ 4 อย่างนะคะ อย่างแรกคือดอกมะเขือค่ะนักเรียน หลายคนอาจจะไม่รู้จักลักษณะดอกมะเขือ เป็นลักษณะดอกคว่ำนะคะ สัญลักษณ์นี้มีความหมายว่าเป็นการอ่อนน้อมถ่อมตน พร้อมที่จะเรียนรู้ เพราะยังมีหลายสิ่งหลายอย่างอีกมากที่เราไม่รู้ เพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้กัน และเราต้องเรียนรู้กันต่อๆไปตลอดชีวิตนะคะ อย่างที่สองคือหญ้าแพรก ลักษณะหญ้าแพรกนี้เป็นลักษณะต้นหญ้าที่ทน ไม่ว่าจะเกิดสภาวะอย่างไรต้นหญ้านี้ก็ยังมีชีวิตอยู่แม้สีเขียวอาจจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหรืออาจจะเปลี่ยนเป็นสีขาวก็ตามก็ยังมีชีวิตอยู่ถ้าสถานการณ์ปกติก็อยู่รอด ก็เหมือนกับเราค่ะ เราเองจะต้องมีความอดทน ทนได้ทุกสถานการณ์ และเราจะต้องรู้ว่าในการเรียนรู้นั้นมีอุปสรรค นั้นเราต้องทนอุปสรรคได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งสัญลักษณ์ของหญ้าแพรกนั้นหมายถึงการเจริญอย่างรวดเร็วการพัฒนาอย่างรวดเร็วคือไม่อยู่กับที่ วันนี้ ต้องรู้มากกว่าเมื่อวาน รู้เพิ่มกว่าเมื่อวาน ต่อไปประการที่4คือ ดอกเข็ม นักเรียนหลายคนจะรู้จักดอกเข็มลักษณะดอกเข็มนั้นเป็นปลายแหลมนักเรียนเห็นไหมคะปลายแหลม คือความเฉลียวฉลาด การเรียนรู้เร็ว และก็รับเร็วรับความรู้เร็วอีกอย่างหนึ่งลักษณะของดอกเข็มก็คือตัวเกสรหลายคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าที่เกสรของดอกเข็มนั้นถ้าเราดึง เส้นบางๆออกมานั้นแล้วมาแตะลิ้นมันจะมีรสหวาน คือ หมายความว่ายังไงคะหมายความว่ามีความสดชื่น นักเรียนเรียนไปนักเรียนเรียนไปด้วยความสดชื่นไม่ใช่เรียนไปด้วยความทุกข์ ครูบอกแล้วว่าการเรียนมีอุปสรรคชีวิตแต่ละวันมีอุปสรรคแต่ให้เราสู้อุปสรรคด้วยความสดชื่นและก็คาดหวังให้กำลังใจกับตัวเองว่าพรุ่งนี้จะดีขึ้น พรุ่งนี้จะแก้ไขได้ สุดท้ายคือข้าวตอก หลายคนอาจจะไม่รู้จักข้าวตอกแต่ถ้าครูพูดว่าข้าวโพดคั่ว นักเรียนจะรู้จักนะคะข้าวโพดคั่วนี้ เป็นความมีระเบียบวินัย ควบคุมตัวเองได้ให้อยู่ในกรอบตามที่กำหนดนะคะข้าวตอก แต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่สามารถที่จะ ควบคุมได้มันก็จะกลายเป็นข้าวเปลือก นะคะซึ่งอาจจะไม่มีคุณค่าอะไร ยิ่งตกบนพื้นดินก็ยิ่งไม่มีคุณค่าเพราะจะกลายเป็นอาหารของสัตว์ นะคะ ทั้งหมดนี้ทั้ง4ประการไม่ว่าจะเป็นดอกมะเขือ หญ้าแพรก ดอกเข็มและข้าวตอกต่างเป็นสัญลักษณ์ที่ดีของการเรียนรู้นักเรียนมีหรือยังคะ ก่อนจะจบนะคะครูอยากจะฝากในพระธรรมสุภาษิตบทที่2ข้อ10ถึงข้อ12ความว่าอย่างนี้นะคะว่า ปัญญาจะเข้ามาในใจของเจ้าและความรู้จะเป็นที่ร่มรื่นแห่งวิญญาณจิตของเจ้า ความเฉลียวฉลาด จะปกป้องเจ้า และความเข้าใจจะเฝ้าเจ้าไว้ เพื่อช่วยให้เจ้าพ้นจากทางของคนชั่ว และทางของคนที่พูดตลบตะแลงค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ สวัสดีค่ะ